เป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ มีชายวัย หกสิบ ปีค่ะ ถูกรถไฟที่เดินทางมาจากกรุงเทพเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ชนขณะข้ามไปเอากับข้าวจากบ้านญาติในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เมื่อช่วงค่ำวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านของพันตำรวจตรีสมพงษ์โปร่งใจพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสารภีได้รับแจ้งมีเหตุรถไฟชนชาวบ้านเสียชีวิต เหตุเกิดบริเวณรางรถไฟตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบค่ะและรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยหนองพึ่งแพทย์เวรโรงพยาบาลสารภี ส่วนรถไฟนั้นเป็นรถไฟขบวนที่เดินทางมาจากกรุงเทพเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ ผู้เสียชีวิตคือนายวันชัยเท้าแดงอายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่สอง ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี ทางญาติทราบเรื่องต่างพากันเดินทางมาดูที่ที่เกิดเหตุนะคะ สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตนั้นก็บอกว่า ผู้ตายนั้นอยู่ตัวคนเดียวค่ะ ปกติก็จะข้ามทางรถไฟมาเอากับข้าวที่บ้านแม่เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
จากการสอบถามญาติๆนะครับก็บอกว่าปกติจะข้ามบริเวณนี้เป็นประจำโดยชาวบ้านได้สร้างสะพานเล็กๆข้ามคลองเลียบรางรถไฟไว้เป็นทางลัดแล้วก็ข้ามทางรถไฟไปเพื่อข้ามไปอีกฝั่งนะครับคาดว่าขณะเกิดเหตุอาจไม่ทันมองรถไฟที่กำลังมาเพราะว่าจุดที่ข้ามทางรถไฟนั้นเป็นจุดที่มืดต้องข้ามสะพานเล็กๆก่อนถึงจะถึงบริเวณที่เป็นรางรถไฟซึ่งทางลัดดังกล่าวถ้าห่างก็ห่างจากทางแยกทางข้ามรถไฟเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะครับ